มา แบ่งปันความรู้กันเอาเป็นความรู้ง่ายๆนะฮะ การถ่ายภาพเนี่ยถ้าภาษาของฟิล์มก็คือ photography มาจากคำว่าแสงกับการเขียนมารวมกันเป็นการเขียนรูปด้วยแสงเหมือนกับการวาดภาพด้วยแสงนะครับ ปัจจุบันนี้ภาพมันจะเป็นภาพดิจิตอลแล้วก็ จะเริ่มต้นว่าภาพดิจิตอลจะเป็นภาพมันทำกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าผมดูหน้าตาแล้วทุกคนน่าจะทันกล้องฟิล์ม ผมไม่มีใครเกิดมาไม่ทันกล้องฟิล์มสมัยก่อนเราต้องซื้อกล้อง เราต้องซื้อฟิล์มใส่ฟิล์มหนึ่งอันถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็เราก็ไปล้างแล้วก็มาลุ้นว่าล้างมาได้รูปไหมแล้วไปอัดที่นู่น แต่ปัจจุบันเนี้ยกล้องดิจิตอลก็คือตัวกล้องมี CCD ในตัว นะฮะ มี CCD ในตัวข้างบนเนี่ยเป็นกล้องฟิล์ม ถ่ายภาพผ่านเลนส์เข้ามาบันทึกลงฟิล์มเอาไป develop ไปอาบล้างปริ้นออกมาไม่ได้รูป ดำไม่ดำมืดไม่มืดสว่างไม่สว่างมาลุ้นอีกทีหนึ่งตอนมารับรูปเนี่ยสวยไม่สวย แต่ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลสมัยใหม่พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บมันก็เก็บลงในเซนเซอร์ เราก็สามารถดูภาพด้านหลังของจอ LCD ได้ทันที นะแล้วก็สามารถเก็บลงคอมพิวเตอร์ แล้วก็ถือว่าทำเป็นรูปภาพได้จะสะดวกขึ้นแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเรา